เอาจริงๆคือก็เคยบอกใช่ไหมว่าชอบกินข้าวตอนไลฟ์เพราะว่ามันแบบมันจะได้มีอะไรทำใช่ไหมคะแต่ว่าอีกใจหนึ่งอ่ะก็ไม่ชอบกินข้าวตอนไลฟ์เพราะว่ามีครั้งหนึ่งโมบายมาถามว่า life goal ของพี่เป้คืออะไรนี่แบบว่า ก็เลยตอบว่าจริงๆอ่ะไม่มีรู้สึกว่าเป็นคนที่ไม่มี life goal ลองคุยกับหมอบ้างไหมจริงๆเคยคุยกับหมอเมื่อนานมาแล้วนานมากตั้งแต่ช่วงเล็กๆที่แบบ ที่เขาติดต่อหมอมา สวัสดีคนดูหนึ่งคนค่ะ มีหนึ่งคนเท่านั้นที่ดูเราอยู่ตอนนี้นะคะ พี่เป้พาติดโมซาโวเลยอะจบกัน เฮ้ยใช่ไหมเพราะว่า เสียงเขาแบบมันแบบมันดูอบอุ่นอะนี่ชอบเพลงนี้มากเลยเพราะว่า feel แบบฟังแล้วแบบ รู้สึกอบอุ่น เสื้อปิกาจูเหรอ ใช่แล้วปิกาจูฉันเลือกนายนี่คือปิกาจู รอพี่เป้ซื้อ BNK เหรองั้นก็ต้องรอฉันมีเงิน 56,000 ล้านก่อนนะ ต่อกำลังใจไปฉีดวัคซีนหน่อยก็สู้ๆนะคะ เตรียมตัวดีๆ หมายถึงแบบว่าก่อนไปฉีดวัคซีนก็นอนให้พอ เตรียมตัวตายเลยครับผมกลัวมาก ไม่ตาย <laughs> ไม่ต้องกลัวทุกคนวัคซีนมันก็วัคซีนนะคือแบบคือเราก็เคยฉีดวัคซีนมาตั้งแต่เด็กแล้วปะหมายถึงวัคซีนตัวอื่นนะไม่ใช่วัคซีนโควิดนะแต่ก็แต่ว่ามันก็ไม่เหมือนกันหรอกแต่ว่าไม่ต้องกลัวหรอกทุกคน ช่วงนี้ฟังเพลงไทยบ้างหรือเปล่า แต่ว่าช่วงนี้ดู <laughs> ลำยองทุกคน <laughs> คือมันขึ้นมาแบบในหน้าฟีด YouTube ไปใช่ไหมแบบพวกแบบไฮไลท์อะไรแบบ5 นาที10 นาทีอะไรอย่างงี้ก็นั่งดู <laughs> สนุกดีคือตอนเด็กๆก็ดูตอนที่มันฉายแบบในทีวีอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะ แล้วก็ ตอนเด็กก็ชอบแล้วตอนนี้พอ แบบเขาเอามารีรันใช่ไหมคะก็เลย กดดูสนุกดี <laughs> ระวังเมาตาม <laughs> เฮ้ยแต่เขาแสดงเก่งจริงๆนะเคี้ยวใบฝรั่งกบกินเนาะ <laughs> แต่มันแบบมันดูไปแล้วมันก็แบบ มันก็มีตอนที่แบบมีมุมตลกด้วยเหมือนกันนะ แล้วก็มีแบบ มุมที่แบบคือลูกลำยองเนี่ยแบบไอ้วันเนี่ยนะคะมันก็เป็นแบบเด็กกตัญญูแบบกตัญญู กตัญญูเว่อร์เวอร์แบบคือตอนเด็กเราดูอะเราก็ไม่ได้คิดอะไรใช่ไหมคะแล้วพอตอนนี้เรามาดูเนี่ยแล้วเราก็อ่านคอมเมนต์แบบข้างใต้คลิปใน YouTube ด้วยอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะก็มีคนคิดเหมือนเราแบบว่า มันจะอะไรขนาดนั้นแบบรักแต่แม่เหรอไม่รักพ่อหรอคือพ่อแบบว่าจะช่วยทุกอย่างเลยแบบวันก็ไม่เอาไม่เอาแบบเอาแต่แม่แบบฟังพ่อบ้างสิพ่อก็คือแบบพ่อก็เป็นพ่อนะคือเข้าใจว่า แบบต้องกตัญญูแบบแบบอยู่กับแม่แม่เบ่งออกมาอะไรอย่างเงี้ยแต่แบบเฮ้ยวันแม่ไม่ได้เลี้ยงเธอแต่เธอเลี้ยงแม่นะตอนเนี้ยแบบ ดูแบบ หงุดหงิด <laughs> ก็เห็นคอมเมนต์นึงบอกว่าจริงๆแบบวันเฉลิมก็คือเหมือนแม่นะเพราะว่าแบบสุดโต่งเหมือนกันแบบลำยองก็แบบสุดโต่งไปในด้านที่แบบว่าโอ้โหติดเหล้าติดพนันอะไรอย่างงี้แบบใครพูดอะไรแบบก็ไม่ฟัง วันเฉลิมก็เป็นเหมือนกันใครพูดอะไรก็ไม่ฟัง <laughs> แต่แบบเป็นคนละด้านไม่ฟังแต่ว่าไม่ฟังเหมือนกันไอ้วันก็จะโอ้โหรักแม่จะดูแลน้องจะเลี้ยงน้องใครพาไปไหนไม่ไปทั้งนั้นเลยอย่างงี้แบบดูแล้วแบบฟังพ่อบ้างฟังพ่อบ้าง ช่วงนี้ได้กินไข่เจียวอยู่เปล่าวันนี้กินไข่เจียว ไม่ต้องช่วงนี้หรอกค่ะวันนี้กินไข่เจียว <laughs> ตอนนี้ไม่กินไก่แล้วหรอเห็นทุกทีกินไก่ไปไลฟ์ไปนี่เอาเราก็ไม่ต้องกินไก่ทุกไลฟ์ก็ได้ไหมคะทุกคน <laughs> คือ <laughs> ยังไงฉันต้องกินไก่ทุกไลฟ์ทำไม <laughs> เอาจริงๆคือก็เคยบอกใช่ไหมว่าชอบกินข้าวตอนไลฟ์เพราะว่ามันแบบมันจะได้มีอะไรทำใช่ไหมคะแต่ว่าอีกใจหนึ่งอ่ะก็ไม่ชอบกินข้าวตอนไลฟ์เพราะว่าไม่ชอบเคี้ยวไปพูดไปแต่ว่าด้วยความที่ไม่อยากให้มี dead air ก็เลยต้องเคี้ยวไปพูดไปอ่ะเราก็รู้ตัวว่าเราเป็นคนเคี้ยวข้าวช้าใช่ไหมคะแล้วถ้าเรากินแล้วเราก็เคี้ยวเคี้ยวแล้วแบบมันก็จะเงียบก็ไม่ชอบให้มันมี dead air ก็เลยต้องเคี้ยวไปพูดไปแล้วก็ไม่ชอบเวลาเคี้ยวไปพูดไปนั่นแหละ <laughs> มีครั้งหนึ่งโมบายมาถามว่า life goal ของพี่เป้คืออะไรนี่แบบว่า <laughs> ก็เลยตอบว่าจริงๆอ่ะไม่มีรู้สึกว่าเป็นคนที่ไม่มี life goal อ่ะไอ้เป้าหมายที่แบบว่าอยากมีเงินอยากให้แบบว่าไม่ต้องทำงานมากก็มีเงินหรือแบบตอนแบบบั้นปลายชีวิตแบบอยากนอนสบายๆแล้วมีเงินใช้อะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะมันก็เป็นเป้าหมายที่อยากมีเงินอยากรวย ก็เลยไม่ได้คิดว่าอันนั้นคือแบบเป้าหมายสูงสุดในชีวิตอะไรอย่างเงี้ย ใช่แต่แบบหลังจากนั้นที่แบบที่น้องถามใช่ไหมก็เลยมาคิด กับตัวเองว่าแบบเป็นคนไม่มีเป้าหมายจริงๆแล้วหลังจากที่ดูไอ้อนิเมะเรื่องแด่เธอผู้เป็นนิรันดร์นะทุกคนมันจะมีแบบตัวละครตัวหนึ่งที่แบบคือพูดเกี่ยวกับความฝันของตัวเองอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะแล้วเราก็นั่งดูแล้วเราก็ร้องไห้มันพูดเรื่องความฝันว่าแบบว่าอยากฝันแบบเป็นนู่นนั่นนี่แล้วก็แบบทำแบบตามความฝันอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะแล้วก็ร้องไห้แล้วก็แบบว่าแบบฉันเป็นคนไม่มีความฝันนะแล้วก็ร้องไห้ร้องไห้แบบว่าทำไมฉันไม่มีความฝัน <laughs> แล้วก็แบบ แล้วก็ตอนนี้ก็กำลังคิดอยู่ว่ามีเป็นอะไรดีช่วงนี้แบบมีเรื่องให้คิดแบบเยอะมากเลยทุกคนมีช่วงนึงที่แบบนอนไม่หลับพอมันคิดอะ สมองก็ทำงานใช่ไหมคะมันก็เลยนอนไม่ได้นอนไป2 ชั่วโมงแล้วก็ตื่นมากลางดึกอีกแล้วก็แบบแล้วก็คิดอีกแล้วแบบคิดทำใหม่ติดนอนดึกหรือเปล่ามันไม่ได้ติดนอนดึกคือคิดว่าไม่ใช่ นั่งสมาธิสิคือรู้สึกว่านั่งสมาธิก็จะไม่มีสมาธิอยู่ดีทุกคนเข้าใจปะไม่รู้เหมือนกันแต่จริงๆแบบช่วงนี้ไม่ได้เครียดอะไรเลยนะคือถามแบบมันไม่ได้มีอะไรมาแบบ <laughs> มากระทบ จิตใจอะไรนะไม่มีเรื่องเครียดไม่ได้มีอะไรลองคุยกับหมอบ้างไหมจริงๆเคยคุยกับหมอเมื่อนานมาแล้วนานมากตั้งแต่ช่วงเล็กๆที่แบบ ที่เขาติดต่อหมอมา <laughs> เราก็อยากคุยดูว่าแบบอยากรู้เป็นยังไง แต่ก็เคยคุยแค่ครั้งเดียวนะหนูนอนแล้วนะคะแม่ด่าแล้ว <laughs> บายบาย บ๊ายบายทุกคนไว้เจอกันใหม่โอกาสหน้าสวัสดีสวัสดีค่ะ บายแบบลำยอง ลำยองบายแบบนี้ รวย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 เฮงเฮงเฮงบ๊ายบาย <laughs> กดไม่โดน